Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.
การศึกษาพันธุศาสตร์ของเมนเดลนะคะ เมนเดลเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์ เกิดเมื่อพ.ศ. 2365 เมนเดลเป็นบาทหลวงรักธรรมชาติและสนใจปรับปรุงพันธุ์พืช จึงได้ดัดแปลงที่ดินหลังโบสถ์ให้เป็นแปลงทดลองควบคู่ไปกับการสอนศาสนานะคะ ทำไมเมนเดลจึงต้องศึกษาถั่วลันเตา เพราะวงชีวิตของถั่วลันเตาสั้น ปลูกง่ายนะคะ การเจริญเติบโตเร็ว และที่สำคัญโครงสร้างของดอกถั่วลันเตาทำให้เกิด self pollination ได้ง่าย ทำให้เกิดพันธุ์แท้นะคะ และสามารถควบคุมการผสมข้ามพันธุ์ได้ง่ายขึ้น ลักษณะของถั่วลันเตาที่เมนเดลศึกษามีทั้งหมดอยู่ 7 ลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะแรกก็คือ รูปร่างของเมล็ด เมล็ดกลม เป็นลักษณะเด่น เมล็ดขรุขระเป็นลักษณะด้อย สีของเมล็ด สีเหลืองเป็นลักษณะเด่น สีเขียวเป็นลักษณะด้อย รูปร่างของฝัก ฝักอวบเป็นลักษณะเด่น ฝักแฟบเป็นลักษณะด้อย สีของฝักนะคะ สีเขียวเป็นลักษณะเด่น สีเหลืองเป็นลักษณะด้อย ตำแหน่งของดอกนะคะ ถ้าแสดงที่กิ่งนะคะ เจริญที่กิ่งเป็นลักษณะเด่น เจริญที่ยอดเป็นลักษณะด้อย สีของดอกนะคะ ถ้าเป็นดอกสีม่วงก็คือลักษณะเด่น ถ้าเป็นลักษณะด้อยก็คือสีขาว ความสูงของลำต้นนะคะ ถ้าแสดงลักษณะต้นสูงลักษณะเด่น ถ้าแสดงลักษณะต้นเตี้ยคือลักษณะด้อยนะคะ การทดลองของเมนเดลเนี่ย เมนเดลจะสังเกตเห็นว่าจะมีบางลักษณะที่จะปรากฏในรุ่นต่อๆมาเสมอ อย่างเช่นเขาทดลองต้นสูงกับต้นเตี้ย พบว่าต้นสูงจะปรากฏในรุ่นต่อๆมา หรือดอกสีม่วงผสมกับดอกสีขาว จะพบเห็นดอกสีม่วงในรุ่นต่อๆมาเสมอ จึงทำให้เกิดกฎข้อที่ 1 ของเมนเดล ที่พบที่มีใจความว่า ยีนที่เป็นคู่กัน ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม จะแยกจากกันอย่างอิสระไปสู่เซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์ ยกตัวอย่างเช่น ยีนอัลลีนของโครโมโซม A ใหญ่ A เล็ก เมื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ก็จะเห็นอัลลีน A ใหญ่กับ A เล็กแยกจากกันนะคะ ต่อไปค่ะ กฎข้อที่ 2 ของเมนเดล กฎการรวมกันอย่างเป็นอิสระนะคะ ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นั้นๆ ยีนอยู่บนโครโมโซมต่างคู่กัน ซึ่งก็หมายถึงควบคุมลักษณะต่างกัน จะมีความเป็นอิสระในการรวมกันอีกครั้งหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถั่วลันเตาต้นสูงนะคะ ถั่วลันเตาต้นสูง ผสมกับถั่วลันเตาต้นเตี้ย สร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ แกมีต กฎข้อที่ 1 ของเมนเดลใช่ไหมคะ แยกกันอย่างอิสระ ต่อไปก็จะเป็นกฎข้อที่ 2 ของเมนเดล เซลล์สืบพันธุ์มารวมกันอย่างอิสระได้เช่นเดียวกัน นี่คือกฎข้อที่ 2 ของเมนเดลนะคะ นักเรียนสามารถเขียนยีน คอร์สกันแบบนี้ได้นะคะ นี่คือกฎข้อที่ 1 ของเมนเดล กฎข้อที่ 2 ของเมนเดลนะคะ ตัวอย่างของโจทย์ถั่วลันเตา ดอกสีม่วงเป็นลักษณะเด่นสัญลักษณ์ A ใหญ่ ดอกสีขาวเป็นลักษณะด้อยสัญลักษณ์คือ A เล็กนะคะ ครูจะเขียนจีโนไทป์นะคะ ก็จะเป็น A เล็ก A เล็ก ด้อยใช่ไหมคะ ดอกสีม่วง A ใหญ่ A ใหญ่ แกมีดจีโน แกมีดนะคะ จีโนไทป์ของแกมีด ใช่ไหมคะ แยกกันอย่างอิสระคือกฎข้อที่ 1 จากนั้นก็รวมกันอย่างอิสระนะคะ ก็จะเป็นกฎข้อที่ 2 ของเมนเดลนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นจีโนไทป์ตอบจีโนไทป์ในรุ่นลูก F1 ก็คือ A ใหญ่ A เล็ก ฟีโนไทป์ที่เห็นก็คืออะไรคะ ดอกสีม่วงนะคะ เพราะนั้นหวังว่านะคะในกฎของเมนเดล การศึกษาของเมนเดล นักเรียนคงพอจะเข้าใจแล้วนะคะว่าเมนเดลบิดาแห่งพันธุศาสตร์เขามีความอดทนในการศึกษากว่าจะได้กฎข้อที่ 1 กฎข้อที่ 2 ของเมนเดลออกมาให้เราศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นครูก็หวังว่านักเรียนจะไปทบทวนนะคะ ความรู้ที่นักเรียนได้และนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาโจทย์ของเมนเดล สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay.